เท่าไรคะ
ชื่อเนชนกมโหฬารค่ะ
อยู่
อายุ 48 ปี
ค่ะ
บ้านเลขที่ 76/10 ตำบลบางพูด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีค่ะเป็นเวียนหัว
ก่อนนะคะ
ไม่อยากทำงาน งานบ้านก็ไม่ทำ อะไรก็ไม่เอา ผ้าก็ไม่ซัก ปล่อยเลย
อ๋อ
คือลุกไม่ไหวอะ ลุกมาแล้วเวียนหัวต้องนั่งแบบ ต้องนั่งก่อนเป็นชั่วโมงอะ กว่าจะลุกได้อะ 10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
เกือบ 20 ปีอะ
อ๋อ
ตั้งแต่พ.ศ. 49 เป็นโรคเบาหวานอย่างเดียวค่ะ ก็คือเวียนหัวไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรง น้ำตาลเยอะ 400 ค่ะ ก็ดูแลตัวเองค่ะ
ไกลอะค่ะ
ก็กินยานู้นยานี้ทุกอย่าง แต่ไม่ดีขึ้น พอได้ฟังตอนประมาณตี 5นี่แหละ ก็เลยบอกลูกชายว่า แม่จะซื้อยาเนี่ย ขวดละ 1,300 ก็เลยบอก เขาบอกแม่ก็สั่งเอาเลย ก็จดไว้ตอนเนี้ย จดไว้ แล้วก็โทรเลยตอนเช้า
ค่ะ
นั่นแหละ ก็เลยได้กินมาตลอด กินตั้งแต่เมษา
กินยาตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ก่อนเมษาประมาณ ก่อนเข้าพรรษาประมาณอาทิตย์หนึ่ง กินไปแล้วเหรอ รู้สึกมันซ่านไปหมดทั้งตัวเลย
อืม
พอเช้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามีแรง ก็คือแบบเนื้อตัวที่แบบเหมือนว่า
ไปเลยค่ะเล่าไปเลย
แต่ก็ปกติ แต่ไม่มีอาการแบบว่า แต่ว่าจะคันไหม ไม่เป็นไร แต่ว่ามันซ่านไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็โทรไปถาม
อืม
ว่าเป็นอย่างนี้กินต่อได้ไหม เขาบอกว่ากินได้ ทีแรกมันจะแบบปวดๆอ่ะ ปวดตามตัวนิดนึง แต่เหงื่อจะออกมากตามเนี้ย ออกแบบออกมากอ่ะ
อืม
มากกว่าปกติอ่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่มีเหงื่อ เนี่ยตอนเนี้ยดูดิ ฉี่ก็วันหนึ่ง10 เที่ยว กลางคืนก็ไม่ต้องนอนอ่ะ พอปวดเยี่ยว ปวดปุ๊บปวดเยี่ยว น้ำหนักก็ขึ้น แล้วก็กินข้าวได้ แล้วก็ถามว่าลงพุงไหม ก็คือไม่ลงพุง น้ำหนักขึ้นจริง แต่ไม่ลงพุง ก็คือแบบว่า ถ้าลุกเวลาลุกไม่เวียนหัว แต่ก่อนไม่ใช่ ลุกมาต้องนั่งก่อนเป็นชั่วโมงถึงจะลงไปข้างล่างได้ ผิวหน้าก็คือดีขึ้น จากที่แบบหน้าดำ ก็มีฝ้าบ้าง มันก็หายไปเลย
เห็นบอกว่าคนแถวนี้ทักหมดเลย
ใช่ค่ะ ทักหมดเลย ไปทำอะไรมา ใช้ครีมอะไร บอกไม่ได้ใช้อะไร
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทาครีมอะไรด้วย ก็ใช้การนิเย่10 บาทเนี่ย
อืม
แต่ก่อนใช้ก็มันก็ยังเป็นรอยนะ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นน่ะ คนที่เขากินต่อก็ไม่เป็นเหมือนกัน ฝ้าเขาหายขาวขึ้น อย่างเงี้ย
อืม
หนูกินดี เขาเห็นหนูดี เขาก็บอกต่อกัน สั่งให้หน่อย อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยโทรสั่งให้เขา ตอนวันแรกที่กินใช่ป่ะ เหลือ เหลือ300จาก400เหลือ300จาก300มา200แล้วก็มาขวดที่3เนี่ยเหลือ110
ระยะเวลากี่เดือนละ
ก็ตั้งแต่เมษาค่ะก็คือแบบว่าถ้าตับเราไม่ดี
ค่ะ
หรือว่าพวกหัวใจเราไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า ทำงานไม่ดีขึ้นอ่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าตับเราอ่ะทำงานดีตับเราดี
ค่ะ
มันก็จะผลิตน้ำตาลไปใช้อย่างอื่นได้ดี
น้ำหนักก่อนดื่มกับหลังดื่มเป็นยังไงบ้างถึงว่า
เลย
อ่า
อ้วนมากเลยตอนนั้น
ตอนนั้นมันน้ำหนักเกือบ60อะ
อ๋อ คือบวมเพราะโรค
เกือบ 60ค่ะบวมเพราะโรค
คิดว่าเนาะอืม
บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าไตเราเริ่มไม่ดีแล้วด้วย
อืม
อืม
มันก็เลย เป็น มันบวมหมดอะ หน้าบวม
อืม
อืม
บวมน้ำอะแล้วเขาจากคนอ้วนๆอะหนัก70-80อะ เหลือแบบเหี่ยวแห้งหน้าแบบตอบมากอะ
อืม
แบบ ไม่ดีเลยอะ
อืม
อันนี้เขาก็กินเนี่ยแหละได้ประมาณสัก3-4วันเขาก็ไปร้านค้า
อืม
เขาไปร้านค้าเนี่ยที่เขาสั่งเนี่ยแหละเขาก็บอกว่า
ค่ะ
อุ้ยไปทำอะไรมาหน้าตาขาวขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าน่ากินยาที่นกกินน่ะ
อืม
เขาเห็นเรามายี่เป็นสิบสิบปีอะเนอะพี่เนาะ
ใช่มันแห้งไงคือ
อืม
มันจะ
มันแห้งเหี่ยวแล้วมันผิวมันกร้านอืม
มันบวมก้านกว่านี้แล้วพอกินอันนี้ใช่ป่ะอย่างอาบน้ำไปเนี่ยอย่างวันนี้ไม่ได้กินตัวจะเหนียว
ค่ะ
อืม
ตัวจะเหนียวแต่ถ้าเวลากินนี่นะตอนเย็นแล้วถ้าอาบน้ำตอนเย็นกินแล้วนอนเช้าตื่นมาบักปกติอะอากาศร้อนเนี่ยตัวจะเหนียวถูกป่ะ
อืม
แต่ไม่เป็น
อืม
ตัวจะลื่นอยู่อย่างนั้น
อืม
ไม่ได้ทาครีมทาอะไรนะแต่มันจะลื่นอยู่อย่างนั้น
มันจะดูแลผิวพรรณ
แล้วกินแล้วดีบางทีบอกเขาเขาบอกมันแพง ก็ตามใจนะถ้าไม่กินให้ตัวเองดูดีขึ้นก็ตามใจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาเห็นอะ
อืม
ก็คือนี่ไม่ได้ทาอะไรเลย
อืม
ก็คือจะทาแต่แป้งฝุ่นเฉย
ค่ะ
น่าดูดีเนาะ
เออผิวอะเลือดแบบเป็นเลือดฝาดเลยค่ะปกติคนเป็นเบาหวานจะไม่ผิวหน้าจะ
ๆดำค่ะ
จะกร้าน
ดำแล้วก้านแห้ง
แห้ง
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นเลย
เนอะ ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลย
ไม่นานก็ต้องฟอกไตถ้าเราเลือก
ใช่หมอเขาบอกแล้วเพราะว่ามันขึ้นเริ่มสีน้ำตาลแล้วไงคะ
อ่า
อืม
อ๋อ
เกณฑ์สเกลที่วัดอ่ะ
อืมโชคดีมากเลยเจอยาก่อน
เขาตรวจอ่ะ ก็คือ เริ่มเป็นสีน้ำตาล ถ้าเป็นน้ำตาลเข้มเราต้องฟอกไต
อืม
บังเอิญเจอยานี่ก่อน
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแต่ว่าไปตรวจแต่ตรวจครั้งใหญ่ก็คือตรวจเลือด ก็คือลดยา
อืม
ลดยาคือไขมันในเลือดลด
ค่ะ
งดออก
อืม
ยาละลายริ่มเลือดงด
อืมน่าดีขึ้นทุกอย่าง
ความดันก็ลด
อืม
งดหมดเลยก็เหลือแต่แค่ยาเบาหวานแค่2ตัวเช้า
อ๋อ
อืม
กับเย็นแค่นั้น
อืม
อ๋อ
แต่เราก็กินอันนี้ด้วย
ค่ะ
มันก็ ช่วยได้อะ
ค่ะ
ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว นึกในใจโอ้กูต้องฟอกไตแน่เลยนึกนะ นึกว่าต้องฟอกไตแน่ๆเลยเพราะสเกลมันขึ้นมาแล้วไง
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปใหม่ไปตรวจอีกหลังจากที่กินเนี่ยเขาตรวจเลือดครั้งใหญ่ก็คือทุกอย่างก็คือไม่มี
อือหือเห็นไหม
เออ
ผลตรวจ
แต่ว่า ก็ต้องกินยาของรัฐ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุมต่อ
อืมอืมอืมใช่ค่ะคุมเอาไว้
อะไรอย่างเงี้ย
ต้อง
แต่ว่าก็คือลดยาลงมา
เป็นมานานน่ะตั้ง 20 กว่าปีเนาะ
ใช่
อืม
มันก็คงจะต้องใช้เวลา
ปกติอะ ทีแรกตาฟาง
ในการ
ตาฟางเลย
อ่ะ สายตาดีขึ้นไหมคะ
เบาหวานเริ่มขึ้นตาดิ
ไม่ขึ้นวัดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นแต่ตาฟาง
เหรอ เหรอ อ๋อ
แบบเห็นเนี่ยเป็นสองอัน
อืม
แล้วพอกินแล้วก็ตอนนี้ก็คืออ่านหนังสือไม่ต้องใส่แว่นใช่ค่ะ
ปกติโอ้โห นี่สายตาก็ดีขึ้นด้วย
อืม อืม
ก็คือไม่ต้องใส่แว่น อ่านหนังสือได้
อืม
ปกติต้องใส่แว่นเวลาไปเซ็นอะไรที่ตามอำเภอตามอะไรเงี้ย
อืม
ต้องใส่แว่นด้วยถ้าไม่พกแว่นบอกเขาเลยว่ามองไม่เห็น
อืม
ไม่มองไม่เห็นค่ะบอกงี้เลย เขียนให้ด้วยค่ะ ต้องบอกเลย
ตอนนี้ปกติเลย
ตอนนี้ก็ปกติค่ะไม่ต้อง
เป็นยังไงคะแผลเบาหวาน
เนี่ย แผลเนี่ยไม่หายเลยเยิ้ม
อืม
แล้วก็ไม่หายพอกินอันนี้แล้วมันดีขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่เริ่มจะเป็นปกติแล้ว
อืมสุดยอดค่ะ
เป็นแผลไม่หายเลย6 เดือน เป็นเท่าไหร่ก็ไม่หาย
พอทานตัวนี้แค่สองสามขวดแผลแห้งเลย
ก็ ใช่ค่ะแห้ง แห้งเลยจากอันเนี้ยที่แบบโอ้ยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเนี่ยแผลเดียวกันเลย แต่มันเริ่มจางหมดแล้ว เริ่มจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
น้ำตาไหล
แล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากดื่มยาน้ำสมุนไพรธนทรบ้างคะพี่
ก็อยากฝากว่าให้ดื่มไปเถอะถึงราคามันจะแพงคิดว่าแพงสำหรับคนอื่นนะแต่ว่าดื่มแล้วก็ดีอ่ะดีกว่าไปกินเหล้าอีก
ที่ถือขวดยาถือขวดยานี่
กินเหล้าเสียต้องเยอะ อันนี้ไม่ต้อง
อืม
คุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ คุ้มมากเลย